ซิซีฟัส ผู้ไม่ยอมสยบให้แก่เทพเจ้า ผู้โกงความตาย และผู้ถูกสาปให้กลิ้งหินตลอดกาล หากใครได้ชมภาพยนตร์ฝรั่งเรื่อง Final Destination ที่ทำออกมาแล้วหลายต่อหลายภาค ก็รู้ว่าภาพยนตร์นั้นได้แสดงให้เห็นถึงผู้คนกลุ่มหนึ่งที่รอดพ้นจากความตายในแบบที่ไม่ควรรอด กล่าวคือมีคนคนหนึ่งในกลุ่มนั้นสามารถเห็นนิมิตในอนาคตได้คนนั้นจึงไปบอกกับทุกคนให้หลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะอุบัติเหตุใหญ่ที่จะเกิดขึ้น แต่แล้วมันก็เป็นการเลี่ยงได้เพียงชั่วคราว สุดท้ายความตายก็ได้กลับมาเอาคืนทุกคนแบบโหดๆเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการโกงความตายอีกหลายเรื่อง เช่น Triangle ที่ฉายในปี สองพันเก้า เรือสยองมิตินรก ว่าด้วยเรื่องหญิงสาวคนหนึ่งที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว วันหนึ่งเธอได้เดินทางท่องเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน แล้วเรือแตกไม่มีใครตาย ทุกคนก็สามารถขึ้นไปบนเรือลำใหญ่ลำหนึ่งได้ แต่แล้วเหตุการณ์ในเรือลำนั้นก็วนเวียนในแบบซ้ำซาก ต้องฆ่ากันแบบไม่มีสิ้นสุด ถึงแม้จุดหนึ่งตัวละครเอกของเรื่องจะสามารถหนีความตายและความวุ่นวายบนเรือลำใหญ่มาได้ แต่เธอก็ต้องมาชดใช้สิ่งนั้นอย่างไม่รู้จบ Meet Joe Black ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อลังการรักข้ามโลก เป็นเรื่องราวของมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่ต้องตายไปอย่างกระทันหัน ก่อนตายเขาได้ต่อรองกับยมทูตว่าขอเวลาสะสางปัญหาบางอย่าง แต่สิ่งที่เขาต้องแลกมาก็คือการที่ยมทูตนั้นเข้ามามีอำนาจในชีวิตของเขาทั้งในชีวิตส่วนตัว การงาน ครอบครัว และสิ่งที่เขารัก เขาต้องพยายามชดเชยหลายอย่างกับการยื้อความตายครั้งนี้ City of Angels ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สัมผัสรักจากเทพ เสพซึ้งถึงสวรรค์ เรื่องนี้อาจแตกต่างไปจากสามเรื่องแรกก็ตรงที่ยมทูตนั้นมีความเป็นอมตะ แต่กลับเลือกที่จะโกงความเป็นอมตะของตัวเอง ยอมเป็นมนุษย์ผู้มีความตายเป็นสรณะ เพื่อแลกกับการที่ตนเองนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่กับหญิงสาวมนุษย์คนธรรมดาที่เขาหลงรัก นับเป็นการโกงความไม่ตายด้วยความตาย และท้ายที่สุดนั้นเขาก็ต้องจ่ายชดเชยด้วยราคามหาศาล นั่นก็คือตัวอย่างการโกงความตายในโลกของภาพยนตร์นะครับ คติความเชื่อเรื่องการโกงความตายนั้นมีมาตั้งแต่โบราณ โดยเฉพาะในเทพปกรณัมกรีก ก็ได้เล่าเรื่องราวของกษัตริย์ผู้หนึ่งที่โกงความตายครับ รวมถึงโกงเทพเจ้าได้หลายครั้ง นั่นคือซิซีฟัส กษัตริย์แห่งโครินธ์ ซึ่งเป็นต้นแบบของการโกงความตายในภาพยนตร์ในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ ในเทพปกรณัมกรีกได้อธิบายเรื่องราวของซิซีฟัสว่าเป็นกษัตริย์แห่งโครินธ์ว่ากันว่าเป็นผู้ปกครองที่มีความโหดเหี้ยมทารุณไม่เคยครองตนอยู่ในหลักทศพิธราชธรรมทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูงและแสวงหาอำนาจอยู่เสมอไม่สยบต่อทวยเทพทั้งปวงกำหนดเส้นทางเดินชีวิตของตัวเองและที่สำคัญมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเจ้าเล่ห์จอมอุบายขนาดศรีธนญชัยยังเรียกพ่อ วันหนึ่งบ้านเมืองของเขาประสบปัญหาวิกฤตขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคขณะที่เขาประทับอยู่บนหอคอยบังเอิญได้เจอกับเหตุการณ์มหาเทพซุสลักพาตัวเอจินาบุตรสาวของอโซปัสเทพแห่งแม่น้ำไปทำเป็นเมียแต่เมื่อเวลาผ่านไปอโซปัสก็ได้ออกตามหาบุตรสาวของตนเองแล้วก็มาพบกับซิซีฟัสซิซีฟัสจึงเล่าเรื่องราวที่ตนเคยพบเห็นให้ฟังแต่เนื่องจากซิซีฟัสนั้นเป็นคนที่มีอุปนิสัยเจ้าเล่ห์เพทุบายและรู้ว่าอโซปัสเป็นใครเขาจึงยื่นข้อเสนอแก่อโซปัสว่าต้องหาแหล่งน้ำให้กับเมืองโครินซึ่งเทพอโซปัสก็เนรมิตก้อนหินก้อนหนึ่งให้มีน้ำพวยพุ่งออกมาอยู่ตลอดเวลาเป็นการตอบแทน อโซปัสจึงไปทวงถามบุตรสาวของตนคืนจากเทพซุสตามที่ซิซีฟัสเป็นคนบอกแต่ซุสก็ฟาดอสุนีบาตใส่นางจนเทพอโซปัสนั้นไม่ตกลงมาตายจนกลายเป็นถ่านหินไปภายหลังเทพซุสก็ทราบว่าซิซีฟัสเป็นผู้บอกเรื่องราวนี้แก่อโซปัสเทพซุสจึงส่งทานาทอสเทพแห่งความตายไปจับเอาดวงวิญญาณของซิซีฟัสแล้วตรวนด้วยโซ่คุมวิญญาณขังไว้ในนรกแต่ซิซีฟัสก็ฉลาดมากพอที่จะใช้อุบายจับทานาทอสตรวนด้วยโซ่คุมวิญญาณนั่นเองได้เฉยเลยนะครับแต่ด้วยความซวยหนักก็เกิดตามมาเพราะว่าเมื่อเทพแห่งความตายถูกคุมขังคนบนโลกมนุษย์จึงไม่มีใครตายเดือดร้อนเอริสที่เป็นเทพแห่งสงครามเพราะว่าทุกการรบนั้นไม่มีใครตายเลยนะครับแม้แต่เอริสเองจะถูกศัตรูฆ่าก็ยังไม่ตายเอริสหัวเสียเป็นอย่างมากเมื่อรู้ข่าวว่าทานาทอสนั้นถูกคุมขังจึงไปช่วยทานาทอสออกมาจากการคุมขังนั่นด้วยตัวเองเลยนะครับต่อมาทานาทอสก็สามารถนำดวงวิญญาณของซิซีฟัสลงนรกอีกจนได้แต่ซิซีฟัสก็ยังมีความฉลาดแกมโกงซึ่งก่อนที่เขาตายนั้นก็ได้สั่งเสียภรรยาว่าห้ามทำพิธีศพอย่างเด็ดขาดห้ามนำเหรียญมาวางบนดวงตาและบนปากของเขาอย่างเด็ดขาดเมื่อไม่มีพิธีกรรมแห่งความตายไม่มีเงินวางไว้บนดวงตาและปากก็ไม่มีเงินสำหรับจ้างคนพายเรือไปยังแม่น้ำแห่งยมโลกวิญญาณของซิซีฟัสก็ไม่สามารถล่องลอยไปตามแม่น้ำแห่งยมโลกได้เขาจึงไม่ตายซิซีฟัสโกงความตายอีกครั้งความอิรุงตุงนังยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับเฮดิสเทพแห่งนรกสงสัยว่าเหตุใดซิซีฟัสผู้เป็นถึงกษัตริย์ของเมืองใหญ่มีพระราชินีเคียงคู่แต่กลับไม่มีผู้ใดทำพิธีศพให้เลยเฮดิสก็เข้าใจว่าซิซีฟัสนั้นอาจสิ้นชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วนเลยไม่ได้สั่งเสียใครเอาไว้ เฮดิสจึงปล่อยให้ดวงวิญญาณของซิซีฟัสได้กลับไปบนโลกที่มีชีวิตอีกครั้งแบบชั่วคราวเพื่อให้ไปสั่งเสียภรรยาอีกทั้งเฮดิสก็ยังต้องการให้บุคคลในรุ่นหลังนั้นได้แสดงให้เห็นว่าการที่ภรรยาทำพิธีศพให้กับสามีอย่างสมเกียรตินั้นเป็นตัวอย่างที่ดีที่ควรปฏิบัติตามแต่ก็มีข้อแม้ว่าจะมีชีวิตได้เพียงแค่สามวันเท่านั้นเมื่อสั่งเสียเสร็จแล้วการจัดงานศพเสร็จสิ้นลงแล้วก็ต้องกลับมายังยมโลกทันทีซิซีฟัสก็ตบปากรับคำไว้อย่างมั่นเหมาะแต่ซิซีฟัสก็คือซิซีฟัสผู้มีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความเจ้าเล่ห์เพทุบายเขากลับไปยังโลกมนุษย์แล้วก็ไม่ยอมกลับมายังยมโลกตามที่สัญญาไว้กับเทพเจ้าแห่งนรกทำให้เทพซุสกับเทพเฮดิสโกรธแค้นเป็นอย่างมากในฐานะที่เป็นถึงเทพเจ้าแต่กลับไม่สามารถทำอะไรมนุษย์คนนี้ได้ก็เลยเดือดร้อนไปถึงเทพเจ้าอีกสามองค์ มอยเรเป็นชื่อเรียกเทพเจ้าที่เป็นบุตรีสามองค์ของเทพเจ้าซุสทั้งสามองค์นั้นมีพลังอำนาจในการลิขิตชะตาชีวิตของมนุษย์เปรียบได้กับพรหมลิขิตของศาสนาพราหมณ์นั่นแหละนะครับเทพีทั้งสามองค์นั้นมีหน้าที่ปั่นเส้นด้ายแห่งชีวิตกำหนดเส้นทางแห่งชีวิตแล้วก็ทำหน้าที่ตัดเส้นด้ายแห่งชีวิตเมื่อคนนั้นสิ้นอายุไขธิดาทั้งสามองค์ทราบถึงความเสียหน้าของบิดาเทพจึงทำการตัดเส้นด้ายชีวิตของซิซีฟัสซะเลยนะครับคราวนี้ซิซีฟัสก็ตายจริงและหมดเล่ห์กลใดในการหลอกลวงมหาเทพอีกแล้วและด้วยความโกรธแค้นเป็นอย่างมากเทพเฮดิสจึงสาปให้ซิซีฟัสนั้นต้องกลิ้งหินก้อนใหญ่ขึ้นไปบนภูเขาสูงในขุมนรกที่อยู่ต่ำที่สุดและความโหดร้ายที่สุดที่ชื่อว่าทาทารัสและเมื่อกลิ้งหินถึงจุดสูงสุดของยอดเขาเมื่อไหร่หินก็จะกลิ้งตกลงมาจากนั้นซิซีฟัสก็ต้องกลิ้งหินกลับขึ้นไปใหม่เป็นอย่างนี้เรื่อยๆอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ไพวรินขาวงามกวีซีไลท์ได้เล่าเรื่องราวของซิซีฟัสผ่านบทกวีไว้ในหนังสือที่เธอถือมาเรื่องของซิซีฟัสผู้ถูกสาปให้กลิ้งหินขึ้นภูเขาความว่า ซิฟังเทพเจ้าเล่าขยายหลายถนัดเรื่องของซิซีฟัสกระทำผิดถึงต้องทัณฑ์โดยเทพสาปลงโทษหฤโหดหฤหันงานหนักต้องกัดฟันกลิ้งก้อนหินขึ้นภูเขาการงานอันมีหวังอันไร้หวังครั้งแล้วเล่าหินหนักมิใช่เบากลิ้งขึ้นแล้วก็กลิ้งลง นัยยะสำคัญมากที่เราได้จากเทพปกรณัมกรีกเรื่องนี้ก็คือการที่ซิซีฟัสไม่ยอมปฏิบัติตามกฎของเทพเจ้ารวมถึงการท้าทายอำนาจของเทพเจ้านั้นก็เปรียบเสมือนว่าเขามีแนวคิดมนุษยนิยมเชื่อในความเป็นมนุษย์มากกว่าเชื่อในความเป็นเทพเจ้ามนุษย์สามารถกำหนดเส้นทางเดินของชีวิตได้โดยตนเองไม่ยอมให้ใครหรือผู้ใดนั้นมามีอำนาจเหนือกว่าไปได้โดยเฉพาะคติความเชื่อเรื่องการบูชาการนอบน้อมต่อเทพเจ้านั้นไม่มีความหมายกับซิซีฟัสเลยแต่ในขณะเดียวกันเขากลับต้องมาตายด้วยการที่เทพเจ้าตัดเส้นด้ายของชีวิตนั่นอาจหมายถึงว่าต่อให้เรามีความรู้ความสามารถมากแค่ไหน สามารถกำหนดเส้นทางเดินของตัวเองได้มากแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องพ่ายแพ้แก่อำนาจของสัจธรรมที่ว่าความตายคือจุดสูงสุดของชีวิตไม่มีใครสามารถหลีกหนีได้นั่นเอง การกลิ้งหินของซิซีฟัสเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งของชีวิตมนุษย์ที่สอนให้เราทุกคนได้รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไปตลอดชีวิตที่ต้องเวียนว่ายทำอย่างนั้นซ้ำซากทุกวันก็เหมือนกับการตื่นนอนขึ้นมาทำกิจวัตรส่วนตัวฝ่าการจราจรไปทำงานตกเย็นกลับบ้านตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำเช่นเดิมอีกหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไปแล้วกลับไม่มีสิ่งใดตอบแทนกลับมาหรือไม่มีจุดใดเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตดีขึ้นทำไปอย่างไม่มีจุดหมายก็ไม่ต่างอะไรกับการกลิ้งหินของซิซีฟัสนั่นแหละนะครับ ซิซีฟัสยอมรับโชคชะตาของตนเองและบทลงโทษนั้นหลังจากที่เขาทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเขาก็สามารถหาสิ่งดีๆจากความเลวร้ายและความเหนื่อยล้านั้นได้เมื่อเขากลิ้งหินขึ้นถึงยอดเขาเขาได้พักและเขาคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเขาก็ไม่ได้ต้องกลิ้งหินนั้นตลอดไปมันแค่ครึ่งวันเองเมื่อหินตกเขาก็แค่กลิ้งมันกลับขึ้นไปใหม่เขาไม่ได้กลิ้งหินนั้นไปตลอดเวลาเสมอไหร่เขาเรียนรู้ปรับตัวและยอมรับกับมันได้เขาสามารถค้นพบความสุขในความทุกข์จนได้ ปรัชญาการกลิ้งหินของซิซีฟัสเป็นการบ่งบอกกับพวกเราว่าในระหว่างการทำงานอันแสนเหน็ดเหนื่อยนั้นเมื่อถึงเวลาสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจความเหน็ดเหนื่อยก็จะห่างหายไปเราอาจได้พักเหนื่อยบ้างอย่างน้อยที่สุดเวลาที่หินนั้นขึ้นมาถึงจุดสูงสุดหินก็จะกลิ้งลงเองโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยแรงระหว่างนั้นอาจมีเวลาให้คิดอะไรได้บ้างทบทวนบางอย่างบ้างเมื่อหายเหนื่อยก็ค่อยออกแรงกลิ้งหินนั้นกลับขึ้นไปใหม่หากมนุษย์เราได้รับรู้ความสุขบนความเหนื่อยยากแม้ว่าความเหนื่อยยากนั้นมันจะมากมายเพียงใดเราก็สามารถรับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นได้และก็มองหามุมดีๆได้นั่นเองและหากมองลงไปลึกให้มากกว่านั้นการกลิ้งหินก็เป็นสัญลักษณ์ของเวลาที่ต้องเวียนว่ายไปเรื่อยๆเป็นตัวกำหนดและคอยควบคุมกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ให้ทำไปอย่างซ้ำซากวนเวียนไปเรื่อยๆหากเรามองเห็นสิ่งเหล่านี้มองหาช่องว่างเราก็อาจหลุดพ้นกับกับดักของเวลานี้ได้บ้างไม่มากก็น้อยและถ้าหากว่าเรามองลงให้ลึกลงไปกว่านี้อีกนิดหนึ่งการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ก็ไม่ต่างกับการกลิ้งหินของซิซีฟัสต้องเกิดแก่เจ็บตายไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรไม่รู้จบท้ายที่สุดแล้วเราอาจตีความได้ว่าการเกิดมีราคาที่ต้องจ่ายแพงที่สุดก็คือการตายนั่นเอง